สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับ วันนี้เรามาติดตั้ง วันนี้วันที่ 10 เดือนตุลา2556 เนาะวันนี้มาติด 2 คันนะ CBR กับ MSX นะครับ มาติดหน้าร้านตอนกลางคืนนะครับ เจ้าของรถ CBR 150 ใหม่ เพิ่งออกจากรถวันไหน ออกวันนี้เหรอ
3 อาทิตย์กว่าๆ
ไม่รถ
ได้อาทิตย์
ประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ ไม่รถอยู่ที่ อ้าวไม่เห็น
181
181นะครับ ไม่เห็นรถใหม่เลยนะ ก็อันนี้อีกคันนะครับ MSX ไมล์รถอยู่ที่ 583 กิโลนะครับ รถใหม่ ก็มาติดหน้าร้านผมเนาะ2 คันเลย เดี๋ยวมารีวิวกันดูนะครับ ก็ไม่มีอะไร หัวใจคือล็อกปิดเสียงนะครับ กดล็อกค้างไว้ กันนี่หรือเปล่าวะ โดนรถจะไม่ร้อง เดี๋ยวผมจะกดรีโมทนี้2 คันนะ คันไหนไม่รู้ เดี๋ยวผมจะกดล็อกกดค้างไว้ กี่วิปุ๊บมีรีโมท2 ตัวนะ อันนี้ ไม่ต้องกลัวซ้ำนะครับ โดนรถไม่ร้องนะครับ ก็คันนี้ก็ โดนรถไม่ร้อง มันจะมีไฟเลี้ยวกับพริบไฟเลี้ยวปุ๊บ ไม่ร้อง ก็หยุดนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้สมมุติมีคนมาขโมยรถ อ๋อ เมื่อกี้ไปกดปลดล็อกมันก่อน เดี๋ยวให้ใหม่ มันคือรีโมทคนละตัวกันนะ กดล็อกค้างไว้ เมื่อกี้ไปกดถึง2เลยไง <laughs> เงิบเลย โดนรถไม่ร้อง จะร้องต่อเมื่อมีคนมาแทง ปุ๊บเป็ดปุ๊บ ไฟฉีดดับ ร้อง ก็วันนี้ติดไปคัน2 คันนะครับ CBR กับ MX รถใหม่เลยเนาะ โอเค วันนี้วันที่ 10 ตุลา2556 นะครับ โอเคครับ